อู้เพิ่งเล่น FiveM เสร็จมาเมื่อกี้เอง ไปหาแก่งคนดีกว่า คนแรกเลยไอ้ปื๊ดโอ้โหไอ้ปื๊ดต้องโดน โอ้โหฉันอุตส่าห์สร้างเสร็จเมื่อกี้เลยนะเว้ยเอ้ยเอ้ย เอาละเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้ เรียกไอ้สมชายมาดูดีกว่า อืม อือมันกำลังทำอะไรอยู่นั่นแหละ อูไปเก่งดีกว่าอู้หู ไปดีกว่า โอ้ย โอ้ย ไป ไปดีกว่า สวัสดีครับฟู เฮ้ย เสียงใครวะ เสียงใคร โอ้ย เสียงใคร แบบนี้ต้องลองหันหลัง เอ้ยไอ้สมชาย เป่าข้างหูใช่หรือเปล่า อู้อู้ใครเป่าข้างหู ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่ใครเป่าข้างหู อืม อย่าให้รู้นะว่าเป็นแก มันฉันฟาดหัวเดาะแน่ อู้บอกว่าไม่มีไม่มีไง นี่นี่ อ่าได้อย่าว่าตบหัวเดาะเลยไม่ไม่ไม่ไอ้ปืนไม่ไม่ไม่ อย่ามาตบหัวเดาะเออ นี่ฉันสามารถยกนายขึ้นได้ด้วย พูดมากอ้าว หมัดไอ้ปืนโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้โอเคเราเกิดใหม่มาเราไปหาปืนใหม่ดีกว่า วันดีไอ้ปืนเราฉันดีแกเหรอ เอ๋ เมื่อกี้ฉันตบแรงไปหน่อยขอโทษขอโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปืนพูดแต่นายเรียกฉันมาไหม นี่ไงแป๊บนะ ขอตีลังกาไปแป๊บวู้ ไปด้วยปืน รอแป๊บโอ้ นี่ไงสมชายสกูตเตอร์ที่ฉันอุตส่าห์ประดิษฐ์มาห้าร้อยปีกว่าโอ้โห สกูตเตอร์สกูตเตอร์นี่คือสกูตเตอร์ที่ฉันประดิษฐ์มาห้าร้อยปีกว่า มันสามารถยกได้ด้วย อ๋อยกด้วยพลังจิตอะ ยกยก อู้ยกได้อ้าว อุ้ยเตะเตะเออ เออ ปึ๊ดสกูตเตอร์ลอยได้ใช่แล้วสมชายสกูตเตอร์ลอยได้สกูตเตอร์ลอยได้ อืมใช่ใช่ อู้ สวัสดีครับฟู เมื่อกี้แกพูดใส่หูฉันไงหรือไอ้สมชายไอ้ตัวปลอม แกจะพูดใส่หูฉัน แกจะไม่กลัวบารมีเออพูดใส่หู อุ้ยปุ๊ดยอ นี่ไอ้ปืดแกคิดว่าแกฆ่าฉันเลยหรือแกจะพายังไงหรือโอ้รังหัก รังหักเพิ่มเข้าไปโอ้โห เอาละนะไอ้สมชายขอโทษมา ไม่ ตายไปซะ อ้าว อู้อู้เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่ เออต่อไปไปกินกับเพื่อนแมนดีกว่า โอ้โห โอ้โหไปแกล้งกับผมแมนปึ๊บขอดีดขาแป๊บโอ้ดีดดีดจู้ เออคัปเปอร์แมนคัปเปอร์แมนคัปเปอร์แมน อะไรครับ สวัสดีครับฟู อู้ปากคุณสมชายเป็นอะไรปะเนี่ยปากเบี้ยวปะเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาส่งโรงพยาบาลนะครับเอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไร กูว่านะอาการ แนวคุณลองสมชายลองพูดไปสิ สวัสดีครับฟู อุ้ยอาการหนักเนี่ยต้องรีบพาไปหาโรงพยาบาลต้องรีบพาไปหาหมอแล้ว อุ้ยต้องรีบพาคุณสมชายไปโรงพยาบาลแล้วจับคุณสมชายโยน เอาโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหมอเออ หมอเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยหมอเป็นบ้าอะไรครับเนี่ย ดูหมอโทรศัพท์รุ่นนี้ใช้ไม่ได้แล้วเออต้องโยนโอ้เสียใคร ต้องโยนทิ้งไปเลยอ้าว เอาเขียนรอหมอมานี่กันนะครับ อู้หมอมาแล้วหมอมาเร็ววิหมอมาเร็วครับหมอมาเร็ว เอาละมองตีลังกาลง โอ้ยโอ้ยเอ้ย รถรถแล้วก็รถ เฮ้ย เดี๋ยวฉากมันไม่ใช่แบบนี้เหรอ ฉากมันไม่ใช่แบบนี้นี่ ในความคิดมันไม่ใช่แบบนี้ ไอคนจัดฉากนี่มันไอคนเขียนบทนี่มันเขียนบทให้รถไหลวะ ไม่ผมไม่ได้เขียนให้บทไหล มีดิผมไม่ได้เขียนบทให้รถไหลนะเว้ย มารถกันมาแล้วครับโอเค เออคุณใส่เข้าไป ไอ้ผมยังไม่ตายผมไม่ได้เป็นไร เออคุณสมชายก็ไปรักษาแค่วันเดียวใช่แล้วครับรักษาแค่วันเดียว มีไก่ทอด เค เอฟ ซี ไม่ผมอยากอยู่บ้าน ไม่มีไก่ทอด เค เอฟ ซี คุณต้องไป ไม่ไม่อยากกินไข่ทอด ไก่ไม่ใช่ไข่ เอาละ เตรียมตัวบึ้นรถ อืมแบบแบบ มีข้างมาด้วย เอา เอ้ย เออช่างมันช่างมันไปก่อน เออละตอนนี้เราขอทำการไปก่อนครับไป ไม่ เฮ้ยเออแหละถ้าคุณยังไม่มีอะไรผมไปละ เอ้ยลืม เย้ฉันไม่ได้ไป คุณสมชายลืมไปเหรอคะเนี่ยอู้อู้ไปมาแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยโอ้ลืมลืมเพื่อนผมครับหมอลืม เฮ้ยลืมเพื่อนไม่เขาพูดดีจริงๆฉันเฮ้ยฉันไปอยู่กับหมอ ไม่คุณต้องไปรักษาตัว เออ ไป เลย ไปเลย เออรักษาตัว หนึ่งวันผ่านไป โอ้โหเสียงอะไร เอาช่างมันช่างมัน ยินดีด้วยนะครับคนไข้ตอนนี้คุณหายจากอาการปากเปรี้ยวแล้ว ไอ้ยไม่ไม่ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ เชิญคุณกลับบ้านได้เลย โอเคฉันไม่รักกลับบ้านไม่อยากอยู่โรงพยาบาลบ้า วู้ โอ้ คิดเป็นกระเป๋าคนไข้คนนั้นตายแล้ว อุ้ยเกิดมาใหม่แล้ว โอ้ยโอ้ย อุ้ยอู้ โรงพยาบาลบ้า อ่าเหลือใครไม่ แกล้งไอ้สองคนนั้นมันน่าเบื่อ ว่าแต่นั้นมีใครให้แกล้งอีกไหม อ๋อกรีน อู้คลิปยาวตั้งเจ็ดนาที อุ้ยสงสารคนตัดต่อมัวมันใช้คลายมาสเตอร์ อุ้ยเราพูดเบาๆอยู่เยอะแต่กรีนได้ยิน มันต้องตัดต่อนะไม่อย่างเวลามันอัปโหลดคลิปหรือวิดีโอมันตัดต่อนานจ้า ด โอ้ไปแกล้งกินกันดีกว่า ยี่สงสารคนตัดอ่ะ มันทำคลิปตั้งนาน แต่คนดูโคตรน้อยอ่ะ ไอเสียงโต๊ะไป แกล้งกินดีกว่า โอ้โห สวัสดีครับปู ผีผีผีอ่ะ